รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการพาน้องท่องแหล่งเรียนรู้
รายการที่จะพาเยาวชนไปเรียนรู้นอกสถานที่กับผู้เชี่ยวชาญของท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้พวกเราจะพากันไปท่องแหล่งเรียนรู้ที่ไหนกันนะคะโปรดติดตามได้ในรายการ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้คัดเลือกข้อความจากแฟนเพจนะคะ จากน้องๆทั่วประเทศนะคะที่ส่งเข้ามา ซึ่งผู้โชคดีของวันนี้ก็คือน้องคิวและน้องแตงค่ะ ซึ่งน้องๆบอกว่าอยากจะไปเรียนรู้วิธีการทำโต๊ะม้าหินอ่อนค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็มี2พิธีกรสาวสวยของเรานะคะ ซึ่งอาสาพาน้องๆทั้งสองคนไปท่องแหล่งเรียนรู้กับเจ้าของโรงงานตัวจริงนะคะ ที่บ้านสาครพัฒนาตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ค่ะ และจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้กันแล้ว ไปเรียนรู้พร้อมกันกับน้องๆได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
Let's go.
ค่ะและนี่คือโรงงานทำโต๊ะม้าหินอ่อนที่บ้านสาครพัฒนาตำบลหนองแวงอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีค่ะ และวันนี้เราอยู่กับนี่เลยค่ะ คุณแม่ทองทิพย์ที่เป็นเจ้าของกิจการ การทำโต๊ะม้าหินอ่อนค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ในการทำโต๊ะม้าหินอ่อนของเรานั่นก็คือ หินแกรนิต ปูนขาว ทราย แม่พิมพ์ น้ำมันดีเซลผสมน้ำมันเครื่อง เหล็กเส้น ขั้นตอนในการทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นำหินแกรนิตปูนขาวและทรายมาผสมกับน้ำให้ได้แบบเหนียวมากและแบบเหนียวน้อย จากนั้นใช้ปูนขาวและทรายมาผสมกับน้ำในอัตราปูน1ส่วนต่อทราย3ส่วน เสร็จแล้วนำเอาแม่พิมพ์มาประกอบและทาน้ำมันให้ทั่วค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำปูนขาวผสมทรายมาขึ้นขอบของแม่พิมพ์ แล้วโรยด้วยผงปูนขาวเพื่อป้องกันการรวมตัวกันของปูน ขั้นตอนสุดท้าย นำปูนขาวที่ผสมหินแกรนิตมาเทใส่แม่พิมพ์จนเต็ม แล้วเกลี่ยให้เรียบ จากนั้นนำไปตากแดดประมาณ 1 วัน แล้วแกะออกจากแม่พิมพ์ นำไปขัดให้เรียบ และล้างให้สะอาดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การทำโต๊ะม้าหินอ่อนของเราไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ ต้องอาศัยทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความอดทน เพราะกว่าจะได้โต๊ะม้าหินอ่อนของเราในแต่ละตัวนั้น มันไม่ง่ายกันเลยทีเดียว
แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ทองทิพย์นะคะ ที่ได้ให้โอกาสพวกเรามาเรียนรู้การทำโต๊ะม้าหินอ่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณจอยคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการไปท่องแหล่งเรียนรู้ของเรา
ค่ะ เราก็ได้ความรู้มากมายกันเลย นะคะ กับการไปชมวิธีการทำโต๊ะม้าหินอ่อนค่ะ สำหรับคราวหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะไปเรียนรู้ที่ไหนเรียนรู้ที่ไหนนะคะ ก็ส่งข้อความมาได้ที่ Facebook Fanpage ของเราด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วคราวหน้านะคะ เราจะพาไปเรียนรู้กันที่ไหนนั้น เชิญติดตามชมได้ในรายการพาน้องท่องแหล่งเรียนรู้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย